โอ้ย นกนกลูก ไม่ไม่โควิดนะ ไม่มาไม่
ศิลานครศิลานครได้ที่หนึ่ง เก่งมากเก่งมากนิสิตกับศิลานครได้เยอะมากได้ที่หนึ่งบ่อยมาก เก่งมากเก่งมาก ได้หลายหลายหลายรุ่นเนาะ
จบรอคู่หน่อยอย่าเอาออกได้ เยี่ยม กินได้บาทนี้ของฟรีหลายๆโดดดึงๆได้ เมียพ่อแม่บ่นี่ กินได้ บ้านไหน บ้านไหน โอ้ยอยู่ในเมืองอย่าป่าเอาเมืองอยู่ถ่ารับรางวัลกับพวกกัน ไปสายโอ๊ตจะมาไปตุลาหรือมาลูกอาไปแต่ถ้าหนูสะดวกกลับ แจ้อุปกรณ์เลย
สิบเมตรหญิงอายุไม่เกินสิบปีนะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะโรงเรียนศิลานครวิทยา ลำดับที่สองนะคะโรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิและลำดับที่สามโรงเรียนขวัญเมืองค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไลฟ์สดอยู่ที่สนามล่างเนาะ สนามบนไม่รู้มีอะไรประกวดแข่งขันกันหรือไม่เนาะ
รายการต่อไปนะครับลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด วิ่ง แปดสิบ เมตรชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีครับ
ออกมาข้างขาง
นักกีฬาวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รายงานตัวด้วยนะครับ
คุณสิ่งเป็นบ่นี่ คุณสิ่งใช่ไหม อรุณสวัสดิ์ค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เรากำลังชมการแข่งขันของกีฬาต้านยาเสพติดเทศบาล เสลภูมิของเรานะคะถ่ายทอดที่สนามล่างของโรงเรียนบ้านดงประเสริฐนะคะ มาแล้วครับมาแล้วครับ อ่าจังหวะที่เราปิดปิดเสียงก็คือ เป็นการเปิดเพลงเชียร์เป็นการเปิดเพลงเชียร์เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะคะ เราก็เลยปิดเสียงบ้างเปิดเสียงบ้างเนาะ ปาดร้อยเมตรบาทที่นี่ ปาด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  คือแน่นอนแต่บาทที่นี่ ดีอยู่มันล่มเนาะ เนาะมันล่มเนาะ
แปดสิบเมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี
ฝากเข้าหลังบ้านให้หน่อยนะคะ ฝากเข้าหลังบ้านให้หน่อยนะคะ ใครที่เข้ามามีช่องฝากเข้าไปคอมเมนต์คลิปสั้นหรือคลิปยาวหรือ คลิปช็อตหรือต่างๆ หรือไลฟ์สดทางหลังบ้านให้หน่อยนะคะ อย่ามาพี่ลูกเพิ่นทายกล่อง คู่เพิ่นทายกล่องเพิ่นว่าอย่าบังกล่องว่าซั่นอย่ามาทางขางเขา
โอ้ยมือกับบ่เที่ยงแล้วล่ะ
<laughs> มือสั่น
มือสั่นแล้วค่ะมือกับบ่เที่ยงแล้ว
ครับประชาสัมพันธ์นะครับหลังจากเรา
สองขอบนี่
แข่งกีฬา สาม ในรายการที่สามสิบนะครับวิ่งร้อยเมตรหญิงนะครับรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีเสร็จนะครับเราก็จะทำพิธีมอบเหรียญรางวัลนะครับทั้งกีฬาประเภททีมนะครับแล้วก็กีฬานะครับ ขอให้แต่ละโรงเรียนนะครับเตรียมผู้รับ รางวัลนะครับและก็ธงโรงเรียนนะครับมารับรางวัลที่หน้าประลัมพิธีนะครับหลังจากจบการแข่งขัน
หายใจลึกๆลูกหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
กีฬาในรายการที่สามสิบเสร็จนะครับ
ผลการแข่งขันรายการที่ ยี่สิบแปด วิ่ง แปดสิบ เมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ที่หนึ่งนะคะโรงเรียนสหมิตรพิทยา ที่สองโรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิที่สามโรงเรียนขวัญเมืองค่ะ
ป๊าด <laughs> สุดยอดเลย
รายการแข่งขันต่อไปลำดับที่ยี่สิบเก้า
ไกลไกลเติบอยู่นะเนี่ย
นะครับ วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี
ตัวความหวังได้เนี่ย นักกีฬา อบจละเอียดนี่ เออ มันบ่ได้ซ้อมจักเทื่อมันสิได้บ่ มันไปเตะตะบอลกับอบจอบจ
เออยืดแขนไว้ลูกยืดแขนไว้ หมดแล้วหมดรายการแข่งวิ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูชั้น
รายการที่ ยี่สิบเก้า วิ่งร้อยเมตรชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ผลการแข่งขัน ที่หนึ่งนะคะ โรงเรียนเสลภูมิสามัคคี ที่สองโรงเรียนมูลนิสิตวิทยา
สามัคคี ที่สองนิสิตอ่า
และที่สามโรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิค่ะ
ห้าเสียรุ่นเพิ่งจะพอมาฟอร์มนี่อ่าแต่รุ่นเล็กๆเสียรุ่นเอาไปกินเยอะอยู่นะ แต่รุ่นโตๆเพิ่งจะได้ที่สาม อ่า
รายการแข่งขันลำดับสุดท้ายนะครับลำดับที่สามสิบวิ่งหนึ่งร้อยเมตรหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีนะครับ
เอายังมีอีกยังมีอีก ยังมีอีกหนึ่งชุดเป็นนักวิ่งหญิง ยังมีอีกหนึ่งชุด
เมื่อการแข่งขัน ลำดับที่สามสิบลำดับสุดท้ายเสร็จสิ้นลงให้นักกีฬาของแต่ละโรงเรียนเตรียมรับรางวัลนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยนะคะ ใครเข้ามาหลังบ้านก็ เข้ามาคอมเมนต์หลังบ้านด้วยนะคะสำหรับใครที่มีช่องนะคะ เดี๋ยวจะได้เข้าไป
ลูกสีส้มเสื้อสีชมพูลูกถอยถอยหน่อยค่ะข้างสนามสีชมพู
อ่านคอมเมนต์นะคะ
ถอยแล้วลูกวิทยาสารถอยมาลูกเออ
อยากเชียร์เนาะ <laughs> อยากเชียร์มู เออ สหมิตร สหมิตรเข้าที่หนึ่ง อ่า
ค่ะรายการที่สาม รายการที่สามสิบนะคะรายการสุดท้ายวิ่งหนึ่งร้อยเมตรหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี ผลการแข่งขันนะคะที่หนึ่งโรงเรียนสาวิตพิทยา ที่สองโรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสภูมิและ โรงเรียนเสรภูมิวิทยาสรรค์ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ จบแล้วก็จะเป็นการมอบรางวัลเนาะศรีอรุณได้ที่สองสหพิษสหมิตรได้ที่หนึ่งเนาะนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ก็จะเป็นการมอบรางวัลแล้วนะคะรถเราจอดตากแดดนานแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้า
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลการแข่งขันกีฬาทุกประเภทนะคะ
ก็จะมีโล่ถ้วยทองคำ ถ้วยรางวัลเต็มเลยนะพี่น้องเนี่ย
ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันกีฬาประชาชนนะคะสี่ทีมนะคะอย่าง
อ๋อ จะมีจะมีกีฬาประชาชนอยู่เด้อ
ทีมตำบลกลางตำบลขวัญเมืองและก็ทีม ครูและบุคลากรทางการศึกษาและก็เทศบาลว่าเป็นคนทีมโพดบ่เนาะทางผุนสิแลนออกบ่เนาะนักกีฬาแช่บอลอยู่ไสทางตำบลกลาง ขวัญเมืองเด้ ผู้หญิงอ้อมจะได้กินหลายแล้วจะแล่นสู่ใครว่าไรเนี่ย ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะท่านผู้นำชุมชนนะคะวันนี้มาให้กำลังใจกับลูกๆนักเรียนนะคะโรงเรียนในเขตเทศบาลของเรานะคะวันนี้ท่านยังอยู่กับเรานะคะอยู่กับลูกๆนักเรียนนะคะแล้วก็จะร่วมทำการแข่งขันนะคะ สี่ภาคส่วน <laughs> นะคะจะกินหลายเด้อแดงมาบอกเด้อ นะคะ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เราเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะคะเพื่อที่จะทำการมอบรางวัลการแข่งขัน แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังโรงเรียนนะคะที่ท่านได้รับรางวัลนะคะ
บ๊ายบายพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ